หนุ่มขุนนางตกอับได้รับความช่วยเหลือจากสาวขอทานเมื่อเขาทวงอำนาจคืน ได้กลับต้องเลือกระหว่างสถานะกับหญิงที่เคยช่วยชีวิตเขา ในอดีตรัฐเคยเป็นขุนนางผู้มีอำนาจในราชสำนักแห่งอาณาจักรหนึ่ง เขามีทุกอย่างในชีวิตที่คนหลายคนปรารถนา ตำแหน่งที่สูงส่งความเคารพจากผู้คนและความมั่งคั่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยการดำรงตำแหน่งทางการเมือง และการเจรจาธุรกิจที่สำคัญ จนกระทั่งเขาได้พบกับการทรยศที่ไม่คาดคิดจากคนใกล้ชิด เมื่อการต่อสู้ทางการเมืองพัฒนาไปในทิศทางที่ไม่สามารถควบคุมได้ รัฐตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีทางการเมืองที่รุนแรงคู่แข่ง ที่มีความกระหายอำนาจไม่แค่แย่งตำแหน่ง แต่ยังลอบใส่ร้ายเขาให้เป็นผู้ที่ทำลายบ้านเมืองจากนั้นชีวิตของเขาก็เข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีทางหวนกลับ ความเคารพและอำนาจทั้งหมดที่เขามีถูกพรากไปในชั่วข้ามคืน เมื่อครอบครัวของเขาถูกจับกุมและครอบคลุมด้วยข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริง เขาถูกบังคับให้หนีเอาตัวรอดจากการตามล่าเมื่อครั้งหนึ่ง เคยเป็นขุนนางที่ยิ่งใหญ่ รัฐกลับต้องกลายเป็นคนเร่ร่อน ไม่มีบ้าน และไม่มีมิตรแท้แม้แต่คนที่เคยยกย่องเขากลับหลบหน้าหรือไม่สนใจ ทุกวันเขาต้องหลบซ่อนตัวจากสายตาของผู้ที่เคยรู้จักเขากลายเป็นขอทานเร่ร่อนบางครั้ง ก็ต้องหาอาหาร ด้วยการขอทานหรือทำงานเล็กๆน้อยๆที่ใครสักคนจะยอมให้ความหิวโหยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เขาไม่เคยคิดว่าจะมีวันที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานขนาดนี้ เมื่อเคยเป็นเจ้าชีวิตที่ควบคุมทุกสิ่งตอนนี้เขากลายเป็นคนไร้ค่าในสายตาของคนอื่น ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักเขานั่งอยู่ใต้สะพานเหล็กหยิบเศษ ขนมปังจากถุงพลาสติกที่เก็บได้จากการขอทานก่อนหน้าจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความเสียใจเขาหลงลืมว่าตัวเองเคยเป็นใคร วันเวลาผ่านไปอย่างเงียบงันราวกับเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเงาในโลกใบนี้ แต่ในค่ำคืนที่เขาคิดว่าจะไม่ได้พบความหวังอีกแล้วเสียงหนึ่ง ก็เรียกเขาคุณชายขอโทษนะคะ คุณชายกำลังทานข้าวหรือยังคะเมื่อหันไปรัฐเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆชายหนุ่ม ที่กำลังเศร้าหมองและหดหู่ใบหน้านั้นแสดงถึงความเมตตาและความจริงใจ น้ำหนึ่ง หญิงสาวยากจนที่มาจากครอบครัวชาวนาทำการงานหนักเพื่อเลี้ยงครอบครัวเธอไม่เคยรู้จักรัฐมาก่อน แต่กลับรู้สึกเห็นใจและตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ น้ำหนึ่งยื่นข้าวกล่องที่ทำด้วยมือให้เขาอย่างไม่ลังเลรัฐตกใจ แต่ไม่พูดอะไรขอบคุณในใจ รู้สึกถึงความอ่อนโยนที่มาในรูปแบบของความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆอย่างที่เขาคิดไม่ถึง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่เขาจะไม่มีวันลืม ในอีกหลายวันถัดมารัชยังคงนั่งอยู่ใต้สะพานเดียวกันท่ามกลางความเงียบเหงาและความเหนื่อยล้า เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ไม่มีชีวิตชีวาฝนที่ตกลงมาไม่เคยทำให้เขารู้สึกเย็นชาเลยสักครั้งเดียว แต่กลับทำให้เขารู้สึกถึงความสูญเสียและความสิ้นหวังที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หลายครั้งที่เขาอยากจะยอมแพ้อยากจะหายไปจากโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและการทรยศแต่ในใจลึกๆเขายังมีความหวังว่าความช่วยเหลือจะมาถึงสักวันหนึ่งเหมือนกับวันที่น้ำหนึ่งมาหาเขาครั้งแรก หญิงสาวคนนั้นกลับมาอีกครั้งในวันหนึ่ง ที่ราชกำลังเดินผ่านตลาดอันแออัดน้ำหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมถนน ท่ามกลางเสียงผู้คนที่ต่างเร่งรีบและความวุ่นวายของเมืองใหญ่แม้จะยากจนและชีวิตที่เต็มไปด้วยความยากลำบากน้ำหนึ่งยังคงมีแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความหวังแม้จะมีไม่มากแต่เธอยังคงยิ้มให้รัฐอย่างจริงใจคุณชายวันนี้อาการเป็นอย่างไรบ้างคะน้ำหนึ่งถามอย่างห่วงใยแม้เขาจะไม่ตอบ แต่รัชสามารถเห็นได้ในดวงตาของเธอว่าเธอจริงจังและห่วงใยเขาจริงๆขอบคุณที่ช่วยเหลือแต่คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้รัฐพูดออกไปเสียงแหบพร่าแม้จะรู้สึกขอบคุณ แต่เขากลับรู้สึกอับอายกับการที่ต้องรับความช่วยเหลือจากคนที่ตัวเองไม่เคยรู้จัก น้ำหนึ่งยิ้มและตอบเบาๆไม่เป็นไรค่ะฉันทำเพราะอยากช่วยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลยค่ะ คำพูดของเธอทำให้ราชรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเขาไม่เคยรู้สึกถึงความจริงใจจากคนอื่นๆมากมายขนาดนี้น้ำหนึ่งยินดีที่จะช่วยเขาแม้ตัวเธอเองจะมีชีวิตที่ยากจนและไม่รู้ว่าจะพรุ่งนี้จะทำอย่างไรกับชีวิต จากวันนั้นเป็นต้นมาน้ำหนึ่งยังคงคอยช่วยเหลือรัฐในทุกๆด้าน แม้จะเป็นเพียงแค่การแบ่งปันอาหารหรือให้ที่พักหลับนอนในคืนที่ฝนตกหนัก เขารู้สึกถึงความอบอุ่นจากความช่วยเหลือของเธอแม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงให้ความสำคัญกับเขามากขนาดนี้แต่เขาก็เริ่มรู้สึกว่าน้ำหนึ่งคือแสงสว่างในชีวิตที่เต็มไปด้วยความมืดมน ทุกครั้งที่เขานั่งคิดถึงอนาคตในวันที่เขาจะได้กลับคืนสู่อำนาจเขากลับไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อคิดถึงน้ำหนึ่งความรู้สึกที่เขามีต่อเธอไม่ใช่แค่ความขอบคุณแต่เป็นความเชื่อมโยงบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เขาเริ่มสังเกตเห็นว่าชีวิตที่เขาผ่านมาทั้งหมดนั้นเต็มไปด้วยอำนาจและการควบคุม แต่ชีวิตที่น้ำหนึ่งแสดงให้เขาเห็นนั้นเต็มไปด้วยความเมตตาและการเสียสละ การได้เห็นคนที่ยังคงให้โดยไม่หวังผลตอบแทนทำให้เขาเริ่มมองโลกในมุมใหม่ คุณชายถ้าไม่รังเกียจฉันขอเชิญคุณมาทานข้าวที่บ้านฉันนะคะน้ำหนึ่งถามอย่างสุภาพในวันหนึ่ง เมื่อเห็นเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้รัฐมองเธอเงียบๆสักพักก่อนจะตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่คลุมเครือได้ครับขอบคุณการตัดสินใจเล็กๆนี้ของเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทั้งสองคนไปตลอดกาล หลายปีผ่านไปตั้งแต่วันที่รัฐได้รับความช่วยเหลือจากน้ำหนึ่งชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าเขาจะยังคงมีความเสียใจและความเจ็บปวดจากอดีตที่เคยสูญเสียอำนาจแต่รัฐก็เริ่มฟื้นฟูตัวเองทีละน้อย ด้วยความช่วยเหลือของน้ำหนึ่งเขาเริ่มเข้าใจถึงความหมายของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และเริ่มวางแผนกลับไปสู่การเมืองอีกครั้งรัฐตัดสินใจเข้ารวมกับกลุ่มพันธมิตรที่คัดค้านอำนาจที่ไม่เป็นธรรมในราชสำนักเขาเริ่มใช้ความรู้และทักษะทางการเมืองที่เคยมีในการสร้างความเปลี่ยนแปลงจนได้รับความไว้วางใจจากคนในกลุ่มและในที่สุดเขาก็สามารถหาทางกลับคืนสู่อำนาจได้อีกครั้ง ในขณะที่รัฐเริ่มกลับมามีอำนาจและสถานะที่สูงขึ้นน้ำหนึ่งยังคงยืนอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ถึงแม้จะเป็นเพียงหญิงสาวยากจนที่ไม่เคยมีอะไรแต่น้ำหนึ่ง ก็เป็นคนที่ทำให้ราชได้เห็นโลกในมุมที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนเธอไม่ได้สนใจตำแหน่งหรือลาภยศแต่สนใจที่จะทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น คุณชายคุณกลับมามีอำนาจอีกครั้งแล้วเหรอคะ น้ำหนึ่งถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจในวันหนึ่งที่รัฐกลับมาหาเธอ ใช่แล้วน้ำหนึ่งฉันกลับมามีทุกอย่างอีกครั้งรัฐตอบขณะที่เขามองไปที่หญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า ความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยคาดคิดก็เริ่มเข้ามาในใจเขารู้สึกถึงความขอบคุณแต่ก็มีบางอย่างที่ยังทำให้เขารู้สึกหวั่นใจแม้รัฐจะได้รับความเคารพและอำนาจในสังคมกลับคืนมาแต่เขากลับพบว่าตัวเองยิ่งมีความรู้สึกไม่มั่นคงมากขึ้นเขาเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตที่เขาเคยมีทุกอย่างที่เขาเคยไล่ตามกลับกลายเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีความหมายอีกต่อไปน้ำหนึ่งถ้าไม่มีคุณฉันคงไม่สามารถกลับมายืนอยู่ตรงนี้ได้รัฐพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ขณะมองไปที่หญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆเขารู้สึกถึงความสัมพันธ์บางอย่างที่เชื่อมโยงระหว่างเขากับเธอ ซึ่งเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีความหมายมากขนาดนี้น้ำหนึ่งยิ้มบางๆฉัน ทำเพียงแค่สิ่งที่ถูกต้องค่ะคุณชายทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่และเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง คำพูดของน้ำหนึ่งทำให้รัฐรู้สึกถึงความจริงใจ ที่ไม่เคยพบจากใครมาก่อนเขาเริ่มคิดถึงสิ่งที่เขาต้องการจากชีวิต ในตอนนี้ไม่ใช่แค่การแสวงหาความมั่งคั่งหรืออำนาจแต่เป็นการหาความหมายที่แท้จริงในชีวิต ทุกครั้งที่รัฐกลับมานั่งคิดถึงอนาคตเขากลับพบว่าโลกที่เขาเคยเข้าใจนั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่าแม้จะมีอำนาจแต่เขากลับไม่รู้ว่าจะไปไหนเขามีทุกอย่างที่ใครหลายคนใฝ่ฝันแต่สิ่งที่เขาไม่สามารถหามาได้คือลึกลงไปในใจของเขาเองในที่สุดรัฐก็พบว่าน้ำหนึ่งไม่ได้แค่ช่วยชีวิตเขาในวันนั้นแต่ยังช่วยให้เขาค้นพบความหมายของการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงความช่วยเหลือของเธอไม่ใช่แค่การแบ่งปันข้าวหรือที่พักแต่คือการช่วยให้เขาค้นพบสิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตนั่นคือการมีใจที่เมตตาและเข้าใจ แต่ในขณะที่รัฐเริ่มมองเห็นความหมายใหม่ในชีวิต เขากลับพบว่าอนาคตของเขากำลังจะเผชิญหน้ากับทางแยกที่ยากจะหลีกเลี่ยง การกลับคืนสู่อำนาจของรัฐทำให้เขามีอำนาจและอิทธิพลมากมายในราชสำนักอีกครั้ง ชื่อเสียงของเขากลับมาเป็นที่ยอมรับอย่างรวดเร็ว เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในราชสำนัก และการเมืองกลับมาเป็นสิ่งที่เขาควบคุมได้อย่างเต็มที่ แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้กลับมีคำถามในใจของเขาที่เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆเขานั่งอยู่ในห้องทำงานที่กว้างขวางมีรายงานการเมืองและปัญหาต่างๆที่ต้องจัดการมากมายแต่เขากลับรู้สึกถึงความว่างเปล่าในหัวใจความคิดของเขาหลุดออกจากการทำงานไปยังหญิงสาวที่เคยช่วยชีวิตเขา น้ำหนึ่งยังคงอยู่ที่เดิมแต่ตอนนี้เขาคือคนที่มีทุกอย่างในมือทั้งอำนาจและความมั่งคั่ง ในวันที่เขามีตำแหน่งสูงสุดเขากลับพบว่าเขาต้องเผชิญกับทางแยกที่ยากลำบาก เมื่อข่าวการแต่งงานระหว่างเขากับลูกสาวของเจ้าขุนมูลนายผู้มีอำนาจอีกกลุ่มหนึ่งเริ่มกระจายออกไป การแต่งงานนี้ไม่ใช่แค่การสร้างสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ทางการเมืองแต่ ยังเป็นการพิสูจน์ความมั่นคงในตำแหน่งของเขาเมื่อการแต่งงานนี้ถูกกำหนดให้เป็นทางออกทางการเมืองที่ดีรัฐกลับต้องเผชิญหน้ากับบอกความรู้สึกที่เขาปิดกั้นมานานน้ำหนึ่งคือผู้หญิงที่ช่วยให้เขาผ่านความยากจนและการสูญเสียแต่การแต่งงานกับหญิงสาวในตระกูลขุนนางจะทำให้เขาได้สถานะที่มั่นคงยิ่งขึ้นและการเมืองจะไม่มีทางหันไปในทิศทางที่ไม่ต้องการ รัฐหันไปมองน้ำหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆเขาในช่วงเวลาที่เขาคิดเรื่องนี้ น้ำหนึ่งเองก็เหมือนจะสัมผัสได้ถึงความสับสนในใจของเขาเธอเห็นเขาครุ่นคิดอยู่เงียบๆก่อนจะเปิดปากพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนคุณชัยฉันรู้ว่าคุณต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองและครอบครัวแต่ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการคุณก็ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรเลยค่ะน้ำหนึ่งพูดด้วยความเข้าใจ รู้ว่าเขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองและตำแหน่งที่เขาได้รับกลับมา คำพูดของน้ำหนึ่งทำให้รัฐรู้สึกถึงความเสียใจและความยากลำบากที่เขากำลังเผชิญ เขารู้ดีว่าการเลือกน้ำหนึ่งจะทำให้เขาเสียอำนาจและสถานะที่เขาต่อสู้เพื่อมันมา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่า น้ำหนึ่งคือคนที่ช่วยให้เขากลับมายืนบนขาของตัวเองอีกครั้งเขาจ้องมองน้ำหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้า เธอไม่ได้ต้องการอะไรจากเขานอกจากการเป็นตัวของตัวเองและให้ความรักอย่างไม่หวังผลตอบแทน แต่เขารู้ว่าในการเลือกครั้งนี้เขาจะต้องสูญเสียบางอย่างไป น้ำหนึ่งฉันรัฐไม่รู้จะเริ่มต้นคำพูดยังไงเขารู้สึกหนักหน่วงในหัวใจการเลือกจะเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมาก แต่เขาก็รู้ว่ามันจะไม่ง่ายน้ำหนึ่งยิ้มบางๆและส่ายหัวเล็กน้อยไม่ต้องพูดค่ะคุณชายฉันเข้าใจ เราทุกคนต้องเดินตามเส้นทางที่ตัวเองเลือกเธอยิ้มให้เขาด้วยความรู้สึกที่จริงใจ แต่รัชสามารถเห็นในดวงตาของเธอว่าเขาไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่ง่ายเลย การตัดสินใจที่เขากำลังจะทำจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของทั้งสองคนไปตลอดกาล ตอนนี้รัชยืนอยู่ในทางแยกที่ไม่อาจหันกลับเขาต้องเลือกระหว่างความรักและอำนาจที่เขาเคยมีทั้งสองทางมีราคาที่ต้องจ่ายและเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรรัฐยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องทำงานที่สูงตระหง่านมองไปที่เมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตและความเคลื่อนไหวแม้เมืองนั้นจะเต็มไปด้วยความโอลหม่านและการคำนวณ เขากลับรู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยความยากลำบากกำลังจะพังทลายลงเพียงแค่การตัดสินใจเดียว เขามองไปข้างนอกขณะที่เสียงการเจรจาเรื่องการแต่งงานยังคงดังก้องอยู่ในหู การแต่งงานที่กำหนดไว้เพื่อเสริมอำนาจทางการเมืองนั้นไม่ได้มาจากความรัก แต่คือการจับมือร่วมกันเพื่อทำให้ราชสำนักมั่นคงมากยิ่งขึ้นมันเป็นข้อตกลงทางการเมืองที่เขาไม่มีทางหลีกเลี่ยง ในขณะเดียวกันเขานึกถึงน้ำหนึ่งหญิงสาวที่เคยยื่นมือมาช่วยเขาในวันที่เขาตกต่ำที่สุด ผู้หญิงที่เขารู้ว่าไม่เคยต้องการอะไรจากเขานอกจากการเห็นเขายืนขึ้นและกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง น้ำหนึ่งเป็นผู้หญิงที่แตกต่างจากทุกคนที่เขารู้จักน้ำหนึ่งไม่ได้มองเขาผ่านหน้าตาหรือสถานะ แต่เธอมองเขาผ่านความเป็นมนุษย์รัฐรู้ดีว่าเธอคือตัวเลือกที่ทำให้เขารู้สึกเป็นคนที่มีความหมายแต่คำถามคือ เขาจะเลือกเธอได้ไหมในโลกที่เต็มไปด้วยการเมืองและอำนาจ น้ำหนึ่งไม่เคยแสดงท่าทีว่าเธอจะมาขัดขวางการแต่งงานของเขาเลย แม้เขาจะได้ยินจากคนรอบข้างว่าเธอเองอาจจะรู้สึกเจ็บปวดแต่เธอก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขาอย่างเงียบๆไม่มีคำโต้แย้งไม่มีการเรียกร้องอะไรแต่สิ่งที่รัฐเห็นคือความเสียสละของเธอและการที่เธอปล่อยให้เขาตัดสินใจเองอย่างเงียบๆเขารู้สึกถึงความรักที่เธอมีให้เขาแต่เขาก็รู้ดีว่าการเลือกน้ำหนึ่งจะทำให้เขาเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีในตอนนี้ในระหว่างที่เขากำลังคิดเรื่องนี้อยู่นั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้น รัชหันไปเห็นผู้ช่วยส่วนตัวที่ยืนอยู่ข้างประตูพร้อมกับใบรายงานที่เขาต้องการเพื่อตัดสินใจในเรื่องการเมือง แต่ทุกสิ่งในห้องนั้นกลับไม่มีความสำคัญอีกต่อไป คุณชายขอโทษที่รบกวนข้าผู้ช่วยพูดเสียงเบาการแต่งงานกับคุณหญิงมณีพรกำหนดไว้ในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ หากคุณไม่ตัดสินใจภายในวันนี้ข้อตกลงนี้จะตกไปรัชพักหน้าเบาๆโดยไม่ตอบอะไรเขารู้ดีว่าการเลือกจะมีผลอย่างไรแต่มันยังคงยากที่จะหาคำตอบในคืนนั้นรัชเดินออกไปหาน้ำหนึ่งที่บ้านของเธอบ้านเล็กๆที่เรียบง่ายและเต็มไปด้วยความอบอุ่นน้ำหนึ่งยิ้มให้เขาเมื่อเขามาถึงแต่มันก็เป็นรอยยิ้มที่รัฐเห็นแล้วรู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจของเธอคุณชายถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำตามเส้นทางของตัวเองฉันก็จะยินดีนะคะน้ำหนึ่งพูดอย่างใจเย็น เธอไม่แสดงอารมณ์ใดๆแม้จะรู้ว่าการแต่งงานของเขากับคนอื่นเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ รัฐมองน้ำหนึ่งเงียบๆเขารู้สึกถึงน้ำตาในใจแม้จะเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แต่มันทำให้เขารู้สึกถึงการสูญเสียบางอย่างที่เขากลัวเขากลัวว่าถ้าเลือกน้ำหนึ่ง เขาจะสูญเสียอำนาจและสถานะที่เขาต่อสู้มาแต่ถ้าเลือกอำนาจเขาก็จะสูญเสียสิ่งที่ทำให้เขาค้นพบความเป็นตัวเอง น้ำหนึ่งรัฐเรียกชื่อเธอเบาๆเขาไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าในที่สุดเขาจะเลือกเส้นทางไหนแต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกว่าทุกทางที่เขาเลือกจะนำพาเขาไปสู่การสูญเสียในบางสิ่งที่สำคัญ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะทำการเลือกอย่างเด็ดขาดแต่การเลือกนี้จะเป็นการตัดสินใจที่รัฐจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจตลอดชีวิตของเขารัฐนั่งอยู่ในห้องของเขาในพระราชวังความเงียบสงัดยิ่งทำให้ความรู้สึกของเขาหนักอึ้งขึ้นไปอีกเขาต้องตัดสินใจในวันนี้ว่าจะเลือกเส้นทางใดซึ่งเป็นการเลือกที่มีผลกับชีวิตเขาและคนอื่นๆอย่างลึกซึ้ง การแต่งงานที่กำหนดไว้กับคุณหญิงมณีพรกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าและเขาก็รู้ดีว่าการปฏิเสธ จะทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่งที่เขากำลังมีแต่ถ้าเลือกน้ำหนึ่ง เขาจะต้องหันหลังให้กับอำนาจที่เขาต่อสู้มาอย่างยากลำบาก ในใจของรัฐเต็มไปด้วยความขัดแย้งเขาเดินไปมารอบห้องอย่างไม่รู้ว่าจะเลือกอย่างไรทุกๆความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจต่างขัดแย้งกันเขารู้ดีว่า เขาไม่สามารถยืนอยู่บนทางสองสายได้ตลอดไป ทุกทางที่เขาเลือกจะต้องมีความเสียสละเขาเลือกที่จะกลายเป็นผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้หรือจะเลือกความรักที่มีให้กับหญิงสาวที่เขารู้สึกจริงใจที่สุดการแต่งงานที่เขาจะต้องเข้าร่วมกับคุณหญิงมณีพรก็เป็นส่วนหนึ่งของความจำเป็นในทางการเมืองแม้จะไม่มีความรักหรือความรู้สึกอะไร แต่รัฐรู้ดีว่ามันคือการยึดมั่นในอำนาจและการยืนยันความแข็งแกร่งทางการเมืองในราชสำนัก รัฐเดินออกไปจากห้องเขามุ่งหน้าไปยังบ้านหลังเล็กที่น้ำหนึ่งอาศัยอยู่มันเป็นบ้านที่ไม่เคยหรูหรา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเรียบง่ายเขารู้ว่าเขาต้องบอกเธอเกี่ยวกับการตัดสินใจของเขา ในขณะที่ทั้งสองคนต่างมีความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมแต่เขาก็รู้ดีว่าเส้นทางของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อถึงบ้านของน้ำหนึ่งรัฐพบเธอที่กำลังนั่งอยู่ที่มุมห้องเล็กๆมองออกไปที่หน้าต่าง รอยยิ้มที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นบนใบหน้าเธอเมื่อเห็นเขาเข้ามา แต่ในแววตาของน้ำหนึ่งรัฐก็เห็นถึงความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ลึกๆเธอคงรู้แล้วว่าเวลาของการตัดสินใจมาถึงแล้วคุณชายน้ำหนึ่งเรียกชื่อเขาด้วยเสียงแผ่วเบาแต่ก็เต็มไปด้วยความเข้าใจคุณไม่ต้องบอกอะไรฉันหรอกค่ะฉันรู้ว่าอะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ รัฐยืนอยู่ตรงหน้าของน้ำหนึ่งมองไปที่ดวงตาของเธอที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเสียสละ เขารู้ว่าเธอไม่ได้ต้องการให้เขาเลือกเธอเพื่อความรักแต่เธอต้องการให้เขาเลือกสิ่งที่เขารู้สึกว่าเป็นความจริงสำหรับตัวเองน้ำหนึ่งรัฐพูดออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือฉันไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร ฉันรู้ว่าเลือกอำนาจจะหมายถึงการสูญเสียคุณและถ้าเลือกคุณฉันก็จะสูญเสียสิ่งที่ฉันต้องการมาตลอดชีวิต น้ำหนึ่งยิ้มบางๆและเดินเข้ามาหาเขาไม่ต้องห่วงค่ะคุณชายคุณต้องเลือกสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด ฉันเคยบอกคุณแล้วว่าฉันไม่เคยต้องการอะไรจากคุณนอกจากให้คุณเป็นตัวของตัวเองและทำสิ่งที่ถูกต้องคำพูดของน้ำหนึ่งทำให้รัฐรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาหล่นลงไปในท้องเขารู้ว่าเธอพร้อมที่จะยอมรับการตัดสินใจของเขา ไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่เขาก็รู้ในใจว่าเขาจะไม่มีทางทิ้งน้ำหนึ่งไป รัฐสูดหายใจลึกเขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมให้สถานะหรืออำนาจควบคุมชีวิตเขาอีกต่อไป เขาเลือกที่จะยอมสูญเสียทุกสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อไปตามหัวใจของตัวเอง น้ำหนึ่งฉันเลือกคุณรัฐพูดด้วยความมั่นใจแม้ว่าจะรู้ว่า เขาจะต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่ เขาก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างน้ำหนึ่งอย่างที่เขาควรจะทำน้ำหนึ่งมองเขาอย่างเงียบๆก่อนจะเดินเข้ามาและยิ้มให้เขาด้วยความรู้สึกอบอุ่น ถ้านั่นคือสิ่ง ที่ทำให้คุณมีความสุขฉันก็ยินดีค่ะการตัดสินใจของรัฐในวันนี้คือการเลือกที่จะเดินตามหัวใจ แม้จะต้องสูญเสียสิ่งที่เขาคิดว่ามีค่ามากที่สุดในชีวิตแต่ในตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่มีค่าสำหรับเขาคือความรักและความจริงใจที่เขามีต่อกันกับน้ำหนึ่ง รัฐได้เลือกแล้วเส้นทางของเขาอาจจะไม่แน่นอนแต่เขาก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ด้วยความรักและความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำ